เปิดตัวแล้ว Redmi Note 12 5G มาพร้อมจอ OLED Snapdragon 4 Gen 1 แบต 5,000 ในราคาเริ่มต้น 6,000 นิด ๆ ไม่อยากพลาดข่าวฝากกดติดตามกันด้วยเด้อ ดูจบฝากกดแชร์ด้วยนะ จุ๊บจุ๊บผมนี่รอเลยครับ ล่าสุดครับ Xiaomi ได้เปิดตัว smartphone รุ่นใหม่ล่าสุด Redmi Note 12 5G smartphone ราคาประหยัดในประเทศจีนอย่างเป็นทางการไป รุ่นนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเลยนะครับ เพราะว่าในรุ่นนี้จุดเด่นของเขาเลยเขาจะมาพร้อมกับ Snapdragon 4 Gen 1 แล้วก็มีแรมมาให้8 GB สเปคคร่าวๆของ Redmi Note 12 5G รุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอ OLED ขนาด 6.67 นิ้ว Full HD Plus Refresh Rate จอ 120 Hz รุ่นนี้ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 4 Gen 1 ขนาด 6 นาโนเมตร มาพร้อมกับกล้องหลัง 2 ตัว ความละเอียดหลัก 48 ล้าน แล้วก็มีเลนส์จับความลึกมาให้ 2 ล้านนะครับ ได้กล้องหน้าความละเอียด 8 ล้าน มีสแกนลายมือมาให้อยู่ที่ข้างเครื่อง มีช่องรูฟัง 3.5 มาให้ น้ำหนัก 188 กรัม แล้วก็มาพร้อมกับตัวเครื่องกันน้ำได้ IP53 แบตนี่มาให้ 5,000 มิลลิแอมพร้อมกับชาร์จไว 33 วัตต์ แล้วก็ระบบของการเชื่อมต่อเนี่ย รุ่นนี้มาพร้อมกับ Wi-Fi 6 แล้วก็บลูทูธ 5.1 ด้วย Redmi Note 12 5G รุ่นนี้นะครับ มีราคาเปิดตัวอยู่ที่ 1,199 หยวน กับในรุ่นเริ่มต้นหรือคิดเป็นเงินไทยราวๆประมาณ 6,200 บาท กับในรุ่น RAM 4 ROM 128 ครับ แล้วก็รุ่นท็อปสุดในรุ่น RAM 8 ROM 256 มีราคาเปิดตัว 1,599 หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 8,300 บาท ในรุ่นนี้จะเริ่มวางจำหน่ายในวันที่ 31 ตุลาคมนี้ที่ประเทศจีน ส่วนในบ้านเราคงต้องรอติดตามกันว่าในรุ่นนี้จะนำเข้ามาขายหรือเปล่านะ